สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เช้าวันพฤหัสเนาะ ค่ะ นี่คือโรงแรมของเรานะคะ ที่เราพักนะคะ อะแมนเน็กเหรออะแมนเน็กเนาะ ค่ะ ก็เป็นตึกประมาณเท่าไหร่เจ็ดชั้น คิดว่า ก็ค่อนข้างสูงนะนุ่น โอ้ยรถลงรถพยาบาลนะคะ นี่นะคะ เข้าไปนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้ตอนเช้านะเราก็กำลังจะออกไป ออกไปทัวร์นะทุกคน <laughs> เพิ่งจะออกมาจาก จาก hotel เนาะ ตอนนี้เวลา เอ่อสิบโมงกว่าๆค่ะ อากาศดีค่ะ ไม่มีฝน ถ่ายให้ดูตอนเช้า <laughs> เริ่มเริ่มวันแรกเนาะทริปแรกเนาะ อันนี้รถเมล์เนาะป้ายรถเมล์ค่ะ ตึก ตอนเช้า ตอนเช้าตึกแถวนี้ มันก็มีแต่ตึกสูงๆนะทุกคนนะ ชมบรรยากาศ แถวนี้เรียกว่าเนี่ยค่ะ <laughs> อาซากุซ่านะคะ อาซากุซ่า จำจำไม่ได้ต้องเขียนมาด้วย ตรงนี้เป็นสี่แยกนะทุกคน สี่แยกถ้าข้ามไปก็จะเป็นสถานีรถไฟนะนี่ นี่สถานีรถไฟนี่ไง เออ สามารถลง ออกทางนี้ได้เนี่ยค่ะนี่ค่ะ คนกำลังออกอยู่นะมันไม่ไกลนะ สถานีรถไฟนะ ลงไปแล้วก็ แล้วก็เดินนี่ก็เขาลงลิฟต์เนาะลงลิฟต์ แล้วก็เดินไปแบบไกลเติบไกลเติบ ตรงนี้เป็นแยกนะทุกคนนะ เนี่ยอาซากุซ่า นี่แหละป้าย เป็นแยก แยกใหญ่เลย โอเค นี่ค่ะ ทางที่ทางเดินลงไปนะรถไฟเนาะเราจะลงไปนะทุกคนนะ มาเที่ยวด้วยตัวเองเนาะ ก็ ฮะ ผิดทางพะนะทุกคน ไอ้ไกด์ไกด์พาไป ไกด์หลานสาว โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาทางได้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะทุกคนนะ โอเคนะ คือคือเขาเป็นไกด์เขาดูทางให้เรานะ เราไม่มีหน้าที่เที่ยวอย่างเดียว โอเคค่ะ ก็จะประมาณไฟแดงเนาะชมบรรยากาศค่ะทุกคนแยก เดี๋ยวหาทางไปก่อน เราเช็คตังแมปขอบคุณนะคะเราข้ามถนนไป